นี่ อันหนึ่งที่เด็ดครับ แต่ว่าผมบ่ได้แขวนหรอก บ่ได้ห้อยหรอก ตะกรุดสี่มหาอำนาจ หลวงปู่ศุข วัดโพธิ์ทรายทองนะครับเนาะ พระบ้านผมเองครับ นี่ครับ เชือกถักเก่าๆ ตะกรุดเพิ่นทุบมือนะครับเนาะ ทุบแล้วเอามาห้อยใส่เชือกนะครับ ตะกรุดสี่มหาอำนาจ หลวงปู่ศุข วัดโพธิ์ทรายทอง เอาไว้คาดเอวครับ สมัยก่อน อันนี้ก็ได้มาเดิมๆ เลย เพราะว่าคนที่ผมไปได้มาเพิ่นบอกว่าเพิ่นมีสามสี่อันนะครับ แต่ก่อนต้องไปเฝ้าเอาเด้ นี่ครับ เชือกถักเก่าๆ เลยครับเนาะ สวยงาม คือสิบ่ได้ห้อยหรอกครับ ก็สิเอาเก็บไว้ใส่พานไว้ล่ะ บูชาเอานะครับเนาะ นี่ ของเก่าหายาก หลวงปู่ศุข วัดโพธิ์ทรายทอง ตะกรุดสี่มหาอำนาจ